สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอลีฟท์ สายมันครับ มาดูรถขุด โกเบมาร์คไฟครับหัวฮอ สวยงามเลยเป็นงาน clearing ครับ อันนี้ก็คือมาร์คไฟนะครับรุ่นคุณปู่น้องๆคุณปู่ครับสภาพยัง ใหม่ๆกิ๊กๆเลย อันนี้ไม่ได้ขายนะครับเป็นรถของอ่า ทีมงานเขามา clearing นะครับ เจอรุ่นนี้ ใช้งานถือว่าดีเลย ใบแท็กก็ ยังโอเคครับ วันนี้เรามารีวิวเจ้ามาร์คไฟครับ roller อ่า roller หกตัวนะครับ carrier หนึ่งตัว sprocket อ่าหนาๆเลยนะครับ อันนี้ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นรถไทยนะครับทุกคน รถไทยหรือว่ารถญี่ปุ่นนี่แหละเพราะว่าหัวมันเป็นหัวสีเทาเนาะ boom arm ก็มีอ่าคราบเขาเรียกอะไรจาระบีคราบอ่า ไฮดรอลิกนะครับตามการใช้งานมันเป็นเรื่องปกตินะครับวันนี้เสียงค่อนข้างที่อาจจะดังนะเสียงอ่าเสียงลมเสียงอะไรเพราะว่าไมค์ไม่ได้ถือมานะครับบังเอิญเจอกันพอดี นะครับ มาดูเฟรมช่วงล่างถือว่าโอเคอยู่นะท่านผู้ชมก็ตามการใช้งานแหละครับความเยิ้มของเขาความ อะไรทุกๆอย่างนะครับ นะ ถือว่าสวยนะทุกคน ตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องเครื่องอะไร ใครรู้นะครับคอมเมนต์มานะครับ ใช้ดีครับหัวฮอตัวนี้เขาเรียกมาร์คไฟหรือเปล่าผมบอกเลยว่าใช้ดีมากนะครับ งามนะรถหลายปีมากแต่ว่าสภาพ โอเคอะทุกคน สภาพรถถือว่า โอเคครับสภาพได้อยู่นะครับ อันนี้เพิ่งเพิ่งจอดนะเนี่ยมี รถหกล้อด้วยวิ่งงานด้วยเป็นร้อยยี่สิบมาร์คไฟครับคันนี้ เสียงลมก็อาจจะเข้ากล้องนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ได้ถือไมค์มานะครับคลิปนี้อาจจะ ไม่ยาวนะครับโอ้พัดลมแอร์พัดลมแผงแอร์นะครับตัวนี้เป็นมาร์คไฟร้อยยี่สิบนะครับหรือว่า เอส เค ร้อยยี่สิบ มาร์คไฟ นะครับดู ช่วงล่าง นะครับ อันนี้ ไฟท้ายหายไปแล้ว ไฟท้ายหายไปแล้วถือว่าโอเคครับสภาพประมาณนี้ก็ใช้บ่อยครับ ก็เขาก็ใช้บ่อยกันอยู่นะอ่าเขาเรียกอะไรมาร์คไฟอ่ะร้อยยี่สิบนะครับส่วนมากก็จะเป็นเก่านอกบ้างนะครับก็จะใช้ทนๆหน่อยนะครับทุกคนแต่ส่วนตัวผมว่านะครับถ้าเป็นมาร์คไฟหัวฮอนะครับมันเป็นรุ่นยอดฮิตรุ่นขายดีเลยมันเป็นรุ่นอ่า ตั้งแต่ปีไหนเนี่ย สองเจ็ดสองแปดมั้งหรือเปล่านะครับน่าจะสองเจ็ดสองแปดนะครับทุกคน สวยงามมากกระบอกไฮดรอลิกนะครับไม่มีเยิ้มเลยขนาดใช้งานขนาดนี้แล้วนะครับมันมีแต่คราบจระบีนะโอ้โหอยากจะถ่ายตอนอ่าเขาทำงานเหลือเกินอยากถ่ายขบวนการทำงานของเขาเหลือเกินว่า อ่าทำงานได้ดีขนาดไหนนะครับคือ โอเคนะผมว่าสวยงามมากนะครับอ่ะแห้งๆเลยนะ boom arm ไม่มีรอยปะรอยร้าวเลยนะครับถือว่าสวยถือว่างามๆเลย อันนี้รายละเอียดผมก็อาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ รู้แต่ว่าเป็น เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark ไฟว์ นะครับ ตัวนี้เครื่องน่าจะเป็นของอ่าฮิโน่นะครับ เครื่องฮิโน่อ่าปั๊มน่าจะเป็นปั๊มคาวาซากิ K K เท่าไหร่ เค สาม วี หรือว่า K เท่าไหร่นี่แหละ ใครรู้ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับอ่าบางทีโอลีฟท์สายมันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันความจำมันต้องจำหลายคันเนาะมันต้องรีวิวหลายคันมันก็จำไม่ได้นะครับ ผมบอกเลย อันนี้เรียวๆสดๆเลยครับ ไม่มี insert ไม่มีอ่าไฮไลท์นะครับ สวยงามนะครับอ่ะโอเคครับท่านผู้ชมครับพามาดูมาร์คไฟว์นะครับ จากคุณโปอ่ะนานๆทีจะได้เห็นแบบนี้จอดอยู่ที่หน้างาน เพราะว่ามันเป็นเสาร์อาทิตย์เนาะถ้ามันเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์ก็น่าจะได้เห็นระบบการทำงานของเขานะครับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องโอลีฟท์สายมันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ